คลาสสิก104เป็นกระเป๋าที่บอกเลยว่าเบานะคะ ที่สุดแบบว่าไม่ธรรมดาเพราะน้ำหนักคือ 285 กรัม oh my god นะคะ แล้วก็ช่องเข้าใจง่ายด้วย แล้วก็ใครที่แบบกระเป๋าแบบสบายๆ แต่ว่าอยากได้ตัว crossbody สวยๆ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ โลโก้อยู่ตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในตัวนี้ Zip Safety ก่อนนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็น layer ที่สามารถใส่ของอเนกประสงค์ได้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นโซน cosmetic ใส่ลิปสติกได้ 3 นะคะ หรือใครมีไม่ถึงก็ใส่อย่างอื่นได้ ตัวนี้ก็ใส่ตลับแป้งได้ แล้วก็มีสาย crossbody แถมให้ในทุกๆออเดอร์เลยนะจ๊ะ ฐานเขาก็ทำมาค่อนข้างที่จะกว้างใส่ของได้เยอะมาก และด้านหลังตัวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งช่องโล่งๆ ที่เราสามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นเลยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ ในรุ่นนี้นะเขาจัดเต็มมาให้ทั้งหมด 5 สีด้วยกัน สีนี้คือ Mocha Mousse นะคะเนาะก็จะแบบสวยๆอ่ะมาดูสีที่ 2 นะคะ สีที่ 2 ตัวนี้จะเป็น dark brown นะคะ เป็นน้ำตาลเข้ม ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะมีสีนี้ค่ะ สีนี้จะเป็น Carnelian Red นะคะ จะเป็นสีที่แบบดูดีนะคะ ตัวนี้เนาะน่ารักมาก แล้วก็จะมีสีนี้ค่ะ เป็นสีดำเนาะนะคะ สีดำ Black Classic ของเรานะคะ ก็จะมีความเข้ากับสีผมคนไทยง่ายๆ match ได้กับทุกลุคการแต่งตัวนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งเดี๋ยวไอ้ลองสะพาย crossbody ให้ดูนะคะ สีนี้จะเป็นสีนะคะ smoke light gray เนาะตัวนี้จะเป็น light gray นะคะ ดังนั้นมี 5 สีด้วยกันก็สามารถเลือกได้เลย เดี๋ยวเอามารวมให้ดูเนาะ ราคาเต็มจาก 2,490 บาท เหลือ 1,499 บาท ลดเกือบ 1,000 บาท คือมันไม่มีไม่ได้แล้วไอ้บอกแบบนี้ละกันนะคะ 5 สีนะคะพี่ๆ ตัวนี้นะคะไอ้ขออนุญาตให้ดูนะคะ ตัวนี้ Classic Light เนี่ยนะคะอ่ะให้ดูช่องนิดนึง ตัวนี้โลโก้จะเป็นมินิมอลแบบนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยช่องมันน่ารักมากเลย คือปากกระเป๋ามันใหญ่มากรุ่นเนี้ยกำลังดีมาก แล้วก็ให้ดูนะคะ ฝั่งเนี้ยเป็น Zip Safety ด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี่ย layer ของเขาสวยมาก พี่ๆเห็นปะมันมี3 layer ฝั่งเนี้ยมีสายคล้องกุญแจมาให้เห็นไหมคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ตรงกลางใส่ปากกาได้1ด้าม ตัวนี้จะเป็นช่องล้วงอีกทีนึง แล้วก็ด้านในคือมันแบบมันกว้างขวาง มันใส่ของได้เยอะ เผลอๆใส่หนังสือได้ด้วยซ้ำมาตัวเนี้ยนะคะ เต็มที่เลย บอกขนาดนี้นึงเนาะ เผื่อพี่ๆอยากทราบเนาะ ตัวเนี้ยความกว้างคือ 29 เซนเลยนะ เกือบ 1 ไม้บรรทัดประมาณ 11.45 นิ้วนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ฐานกระเป๋าเขาจัดเต็มให้เลยนะ 11.5 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 4.5 นิ้วเนาะ ความสูงคือ 17.5 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 6.9 นิ้ว น้ำหนัก 290 กรัม คือเบามากๆ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะจ๊ะ สีที่ไอ้ถืออยู่ตัวนี้ชื่อว่า Storm Cloud หรือว่าสีเมฆฝนนะคะ สวยงามสง่างามนะคะ แล้วก็อุ้ยสีนี้น่ารักมาก สีนี้คือ Smock Grey ใช่เปล่า ตัวนี้คือ Smock Grey เดี๋ยวไอขอสะพายด้านข้างพี่ๆดูนิดนึงเนาะเนี่ยสะพายข้างอะ Smock Grey ดูแบบคุณหญิงคุณนายสวยมาก นี่นะคะ Smock Grey เนาะเรามาสีถัดไปเลยดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นสี Toffee Brown นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ Toffee Brown นะคะ โอเคปะอันนี้คือสี Toffee Brown นะคะ สวยๆ เนาะ แล้วก็เรามีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีขวัญใจไอซ์นะคะ ไอชอบมากเลย คือ Sage Green นะคะ ตัวนี้เนาะเขาจะเป็นสีที่แบบเป็นสีเขียว earth tone ที่ดูดีมากๆค่ะ ราคารุ่นนี้จาก 2490 เหลือแค่ 1,499 บาท พี่คะ คือปกติ 1,400 ก็ไม่ได้ใบเล็กนะคะไอบอกก่อน แล้วก็มีสีนี้ด้วยนะคะ นี่เลย ตัวนี้จะมี Classic Black ด้วยนะคะเดี๋ยวเหมือนรวมสีให้ดูนิดนึงเนาะว่ามีสีอะไรบ้าง คือแบบรุ่นเนี้ยสะพาย crossbody เราน่ารักมากใส่ของครบกระเป๋านิ่มใส่ของได้เยอะนะคะ เรียกว่าแบบเอาใจลูกค้าเลยอะ่ะ เพราะว่าปกติ1,400อ่ะ wallet ยังไม่ได้ของเราเลยนะ รอบเซลล์รอบนี้ก็คือแบบเราจัดเต็มให้เลย นี่ค่ะนะคะอ่ะลูกค้าเลือกสีได้เลยนะนะคะ